สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำร้านอีกร้านหนึ่งที่มีคุณภาพของบิสคลับขอนแก่นนะคะสามสาวเบเกอรี่ใช่ไหมคะ น้องบุ๋ม น้องบุ๋มเจ้าของร้านนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าสมาชิกบิสคลับของเราคนนี้มีอะไรอยากแนะนำแล้วแต่ละอย่างเนี่ยดียังไงราคายังไงสักครู่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าบุ๋มนะคะ ร้านสามสาวเบเกอรี่ค่ะเป็นสมาชิก bizclub ค่ะ ตอนนี้ร้านเราก็คือจะมีเป็นขนมกรอบเค็มนะคะ แล้วก็จริงๆมีตัวโรตีกรอบด้วย แต่ว่าวันนี้ขายหมดแล้วค่ะแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะ
แสดงว่าเราไม่มีโอกาสชิมเลย
<laughs> ค่ะ แล้วก็จะมีตัวถั่วกรอบแก้วอยู่ฝั่งโน้นนะคะที่ทำเองอะค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะต้องอร่อย
ค่ะ
แล้วก็ต้องไม่แพง แล้วก็มีหลากหลายถึงหมดเร็วใช่ไหมคะ นี่มาครึ่งวันเอง
<laughs> ค่ะคือตอนนี้ที่เหลือก็คือจะมีขนมกรอบเค็มค่ะ
ใช่ไหมคะ
ตัวนี้เป็น
อ่า
กระเทียมพริกไทย ตัวนี้เป็นกรอบเค็มพริกเผาหมูหยอง
อ๋อค่ะ
นะคะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ทางร้านทำขึ้น
ตัวไหนอร่อยสุด
จริงๆ อร่อยทั้งสองตัวค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะชอบค่ะ
ถูกต้องค่ะ <laughs> ค่ะแพงไหมคะต่อแพ็กเกจ
<laughs> วันนี้ ค่ะ วันนี้ในงานนะคะเอามาขายเป็นแพ็กเกจ35ค่ะ3กล่องร้อย
โอ้โห
ค่ะ
35ได้ทั้งกล่องเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีทางร้านก็จะเข้าโครงการคนละครึ่งด้วยเราชนะด้วยนะคะค่ะ
อ๋อค่ะ ก็แสดงว่าเหลือ17บาท50 17บาท50ค่ะภายในงานนี้เท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกที่อยู่ในฮอลล์นะคะ
แล้วเบอร์ให้เบอร์ติดต่อเลยค่ะ จะซื้อได้ที่ไหน
เป็นเบอร์ติดต่อนะคะ 0850059116 ค่ะติดต่อเจ้าบุ๋มได้
ขออนุญาตนะคะ ในส่วนของสิงคลาราโชนะคะ
โดยตรงเลย
สามสาว
ค่ะ
รีสอร์ท
นี้คน
สามส
เล็กๆนะคะสีน้ำเงินนะคะ
ไหนสวยสุด
เป็นรีสอร์ทที่
สวยตามลำดับค่ะ
อ๋อ
แบรนด์ตั้งใจมา
โอเค
คนพี่จะสวยสุด
สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับ
อ๋อ คนพี่สวยสุดหนูกูค่ะพี่
ค่ะใช่
ลูกค้า
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
นะคะ สามารถ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเป็นคู่รักนะคะมาได้ทุกคู่รักเพื่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขายดีๆนะ
หรือว่าจะมากัน
ค่ะ
จะเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง family